สวัสดีค่ะ อยู่กับใบเตยในรายการนาทีบันเทิงนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในการถ่ายทำปฏิทินที่รวบรวมเอาพระเอกนางเอกเอาไว้เพียบ หนึ่งในนั้นก็คือสาววิววรรณรทค่ะ ที่ได้แปลงโฉมเป็นสาวสวยถึง2ลุค2สไตล์เลย
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการถ่ายปฏิทินช่องวันครั้งแรก อันนี้เป็นของมิถุนายนนะคะ ก็เป็นแบบ all white อะไรอย่างเงี้ยเป็นชุดแบบขาวธีมขาวกันหมดเลย มีครบเลยค่ะ พระเอกนางเอกที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ เต็มเลยก็ฝากติดตามเพราะว่าแต่ละเซตอ่ะก็คือคนละลุคหมดเลย
ใครที่อยากจะได้ปฏิทินช่องวันนะคะ ติดตามรายละเอียดในรายการวันบันเทิงกันให้ดีๆ ค่ะ บอกเลยว่างานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนแฟนๆละครวานวาสนาค่ะ เตยเชื่อว่าตอนนี้ต้องมีคนที่กำลังฟินกับจูบครั้งแรกของทอยปฐมพงศ์กับบินสรีธรกันอยู่แน่ๆเลย วันนี้ก็เลยจัดให้เลยค่ะ กับเบื้องหลังในการถ่ายทำบอกเลยว่า2คนเนี่ยสปิริตแรงมากๆหนุ่มทอยลงน้ำทั้งๆที่ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณวสี มีฮึบด้วยเมื่อกี้มีฮึบด้วยเมื่อกี้ได้ปะวะ
เอาจริงๆนะผมไม่เคยลงน้ำลึกโดยที่ไม่มีชูชีพอันนั้นน่ะลึกจริง3 เมตรเราเฮ้ยคุณวสีตกเราต้องช่วย วิ่ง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 
กลัวไหม
โอ้ยพี่หน่วยกู้ภัยเขาก็อยู่นู่นพี่ถ้าผมหายไปนานเนี่ยไม่ว่าแผนกอะไรอะลงไปเลยนะผมไม่ได้แสดงว่าผมหานางเอกอะไรผมอาจจะหาตัวเองอยู่ข้างล่างผมอาจจะหาตัวเองอยู่ข้างล่างค้นหาตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ลิ้นออกหูไม่เอานะไม่ต้องนะ แค่จูบนะแล้วแต่อะไรปากกันแล้วก็ค้างไว้ก่อนจนกว่าพี่จะปล่อย
5 4 3 2
เป็นยังไงบ้างครับคุณวสี
ผม
พี่ทอย
ผมตอบ5 4 3 2
ขอโทษ ตกไปตกไป
5 4 3 2
แป๊บนึงลืมขอโทษปล่อยมือสองมือเลย
ถอยไม่ต้องลงหมด 4 3 2
ปรบมือให้กับสปิริตของทั้งคู่แล้วก็ความตั้งใจของพวกเขาจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นรอติดตามกันต่อค่ะว่าโชคที่กำลังโดนตำรวจตามจับจะพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ผิดได้หรือเปล่าในละครวานวาสนาคืนนี้เวลา 20:20 น.นะคะส่วนวันนี้หมดเวลาของนาทีบันเทิงแล้วสวัสดีค่ะ